สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวบ้าบอ ข่าววันนี้พบทรานส์ฟอร์เมอร์ลงมาบุกโลก คนแห่ดูเพียบเป็นยังไงไปดูกันครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันนะครับ
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін. Мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
เป็นยังไงบ้างครับ ข่าวบ้าบอวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ